โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ก็ทักสิ ไม่ทัก
เพื่อนโดนตีเหรอ
รักจะเกิดไหม ใช่ค่ะเพื่อนโดนตีแต่ว่ารับข้าวก่อน
เพื่อนใหม่ใช่ไหมหนู
ใช่ เพื่อนไม่ไหวหรอกค่ะ เขาเยอะ
ใช่เหรอเยอะเหรอ
เยอะ
ยี่มีนิดเดียวเองนะสามสี่คนนี่
แต่เพื่อนหนูไปคนเดียว
อ้าวซวย
<laughs> ไหนอะคนไหนหน้าว่ะ โอ
เย็นๆเขากำลังมาเขาน่าจะกำลัง้มา
ช้าจัง
ไม่หิวแล้วเหรอ
หนูหิวแล้วท้องร้องแล้วเนี่ย
เหมือนกันครับหิวเหมือนกัน
พี่กระเป๋าอะไร
342ครับ
หนูให้พี่หนูไม่ต้องกินก็ได้
อ๋อ ผมกินก่อนก็ได้ พี่เก็บไว้ให้
ไม่เป็นไรค่ะ หนูให้พี่ พี่กินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไม่งั้นหนูจะเสียใจมากๆ
ครับกินแล้วครับกินแล้ว อุ้ย
หนูยอมอดได้ค่ะ
แค่โดนหาม แบ่งกันกินไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่กินเลย แค่เห็นพี่อิ่มหนูก็สุขใจแล้วค่ะ ไหนอะทำไมพ่อค้าไม่มาเลิกโทรแป๊บ
พ่อค้าน่าจะหลงทาง
พ่อค้ามายังคะ
มาแล้วครับอยู่ตู้แดงครับตู้แดงตู้แดง
ตู้แดง โอเคค่ะ
เราอยู่ไหนครับอยู่ไหนเราอยู่ไหนอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ใช่
ไป
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะเออบัสก็เจออยู่
เขาอยู่ร้าน <laughs> เขาอยู่ร้าน
นี่หนูอยู่ตู้แดงแล้ว
เขาอยู่ร้านเสื้อผ้า
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
ฮะ
เขาอยู่ร้านเสื้อผ้า
เสียงใครอ่ะ อ๋อ ก็ครับ
ไม่เกี่ยวเลขอะไร
หนูเลข731ค่ะ
เบาอีก
พี่กระเป๋าอะไร
กระเป๋า342ครับ
เลขอะไร
731ค่ะ จานละ 2,000ใช่ไหมคะ
ครบ
พี่ชายเลขอะไรครับพี่ชาย
ใช่ 40,000 40,000เลข302ครับ302ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อันนี้ให้น้องเดลใช่ไหมคะ10 จาน
ใช่
วิขอบคุณค่ะ
เยอะๆครับ
วิมีข้าวเลยมีผู้ชายเลี้ยงข้าวแล้ว
หนูไปกี่โมง
ตั้งแต่น้องเดลอยู่นี่มาเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่มีคนเลี้ยงข้าวปกติน้องเดลเลี้ยงแต่คนอื่น
ยูอยู่ไหม
ใช่เหรอใจดีจังครับ
ไปรับไข่มุกเรท 90,000 ให้หน่อยได้ไหมในทวิตอะ
มีแต่เพื่อนมาขอ
พี่หนูพับหลายจอ
ถ้าข้าวหมดทักทางพี่มาก็ได้นะ
ใครว่างไหม รับให้หน่อยสิ
ทักแล้วข้าวจะมาเหรอ
ใช่
ใครวะ โอเคเดี๋ยวหนูทักไป
โอเคครับ หนูไปกี่โมงนี่ปกติ
หนูไปปกติก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ไปแล้ว ถ้าเพื่อนไม่อยู่กันก็ไปเพราะปกติก็อยู่กับเพื่อน แต่เพื่อนไม่รู้ไปไหนหมดแล้วดีนะที่มีเพื่อนพี่อยู่ด้วยไม่งั้นหนูต้องเหงาแน่ๆเลยค่ะ พี่เจนไปไหน เราอยู่ใกล้ๆเธอนี่แหละแต่เธอไม่เห็นเราหรอกอ้าว ไหนถ่ายรูปมา ใครวะหนูปวด ใครวะคนดูช่วยหนูหน่อย พี่มี skin อะไรมั่งอ่ะ
กินเหรอ
ถ้าค่ะ
ไฮบีบี้สีชมพูอ่ะ
อย่างเดียวเหรอ
แล้วก็มีโจรสลัดลิง วาเลนไทน์อ่ะมีแค่เอ้ยแล้วก็นี่ สงกรานต์
สงกรานต์มันเป็นยังไงคะ
ไม้สงกรานต์ ต้องการที่มันจะตีเป็นฟอง
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ นี่
เฮ้ยอันนี้หนูอยากได้ อันนี้หนูอยากได้มันแลกในนั้นน่ะกิจกรรม
ได้หรอ
มันต้องเอาขันไปแลก ใช่ไหม
มีทั้งเนื้อพี่มีแค่นี้
พี่ให้หนูมาเจียน โห
500
500เยอะนะคะ
ไม่เยอะครับนิดเดียว
อันแรกแฟชั่นใช้เท่าไหร่
ใช้800
ยังไม่ได้แฟชั่นเลย แล้วไม้อันนี้อ่ะ
อันนี้ใช้2,000
งั้นเอาไม้ดีกว่า มันมีโคมขายไหมคะ
ตอนนี้เหรอไม่น่ามีนะ
เขาขายอันเท่าไหร่อะถ้าขาย
น่าจะหลายหลายล้านอยู่นะ
รับขัน
พี่ว่ามันน่ะ แพงจัดเลย
ไหนพี่ลองตีหนูหน่อย วิสวย
เอฟเฟกต์ไหมดูเอฟเฟกต์ไหมตอนตาย
สวย
เคยเห็นยัง
ไม่เอาไม่ตายไม่เอา
ลองตายดูเผื่อเนี่ยสวย
ไหน
ฟองฟองกระจุยอ่ะ
ตีให้ดู
นี่ฟองกระจุยฟองกระจุย
<laughs>
เป็นไงเป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
ก็มากี่รอบก็ยังไม่ไปเนาะ
ทำไม มันทำไม
สปริงกี่บาท14454
มีหนุ่มไม่ขาดเลยนะพี่ตะลุงอ่ะ
จริงร้ายมากร้ายจริงคนเนี้ย confirm
มีนะไม่เคยมีนะ
นั่นน่ะใครเหรอคะข้างๆอ่ะ
คอนมาคอนมาเขาจะมาแทงเราปะเนี่ยคอนมา คอนมา
ฮัลโหลมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมันมาแลนมันมาแลนเพื่อน
คอนมาคอนมา
มันมาแลนเร็วๆ
ไหน
หน้าแลน
แลนแลน
เฮ้ยมันมา
มาเร็ว
น้ำเงิน
แลนคอนมันมาแลน
มันบอกว่ามาเอามันดิ
เขาวอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแลนมันมาแลนมึงขึ้นรถดิ
แป๊บนึงหนูบอกรถก่อน
อ่ะรถดิ
ไปไหนอีสัตว์ไปไหน ไปไหน
พี่มาแลนเลยมาแลนให้หมด ยังโง่ เก็บรถ อุ้ยเดี๋ยวนี้แหม อุ้ยได้ตีแล้วเว้ย
มา
ได้ตีแล้วเว้ย
เพื่อนมาแลนนี้มาแลนนี้มาแลนให้หมดเลยมาแลนหน่อย
แม่งกูยิงไม่ถึงเหรอวะอุ้ยพี่ขอโทษค่ะหนูไม่เห็น เพื่อนมาแล้วเร็วเพื่อน มาแล้วพอทีนี้แล้วก็บัฟแหม่เตรียมตัวเก่งจังเลย
แล้วมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเราเอาศพขึ้น
นะ แม่งแล้วมันมาอย่างเยอะพี่เป็น10 กว่าคนน่ะ มันเป็น10เลย มันบัฟเพื่อนเราแล้ว
วนรถวนรถวนรถเล่นเล่นบนรถเอา
หนูอยู่บนรถหนูอยู่บนรถ
ถอนก่อนถอนก่อน
เพราะว่ามันเยอะอะ
เออเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน ใจเย็นๆวนรถไปก่อน ไปแล้วตายฟรี
มาทำไมวะเวลานี้กูจะบ้าไอ้เหี้ย
กดให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะลงไปโชบ เนี่ยยิงเลย
เห็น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 
นี่เหี้ยปืนมันยิงไม่ออกอ้อกระสุนหมด อ้า
ถอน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  ถอนก่อนมันเซ็ตของเซ็ตของ
อ้าวทำไมมันใช้ไม่ได้พี่ทำไมมันใส่กระสุนไม่ได้อ่ะ แม่งยังไม่เคยเล่นได้ยังไม่เคยใช้ได้ปืนอ่ะ เนี่ย
เมื่อกี้ปืนสูตรยิงอย่างเยอะอะ
ฮัลโหลคืออะไรอ่ะมันใครก็ไม่รู้อยู่เต็มแลนเลยคืออะไรอ่ะ
มันไง มันไง มันเอาเพื่อนเราไปบัฟด้วย พี่รู้ยิงมันเลย อ้าวกระสุนเต็มแล้ว
อันนี้คือเราเตี่ยคนเหรอ
ไม่ใช่
มันมาตีค่ะ มันมาตี อยู่ๆก็มาตีตอนประมาณตีเนี่ย 2:20เนี่ยมาตีทำไมวะ มาเพื่อ อะไร มาทำไมก่อนเวลานี้ พี่ทามมึงไม่มาวะ
reset แล้วเดี๋ยวไปเอามันใหม่
โอเค
ถือปืนถือปืน
พี่ถ้าไปเอาบอกนะ อยู่ไหนกันน่ะ
เอาวนไว้เลยเกลปืนไกล วนยิงได้ไหมฉันไม่มีกระสุน
มีแค่42นะ
หนูมีอยู่10 นัด
ปืนไกลอะต้องวนยิงให้หน่อยดิ
ไหนอะหน้าแลนไม่
เมื่อกี้
หน้าแลนมันไม่มีใคร
หยินยืนพื้น
เอ้ย 10
แล้วนะ
อยู่เว้ยเมื่อกี้
แม็ก โอ้มันหายหมดแล้ว
วันนี้เร็วๆอยากตีแม่งเลย
ไปหามัน
กูด้วยกูอยู่แลนเนี่ยเอากูไปด้วยเกล
เก่งจังเลย
มันเห็นเพื่อน
ออมไปกับหยินออมเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวหยินยิงให้ไปกับหยิน
ชุบรู้หน่อยนี่ชุบแล้ว
เมื่อกี้โดนบัฟไหม
ไปจ้องมันไว้ไปจ้องมันไว้เร็วเกลขับรถไปจ้องมัน
มันอยู่ไหนก่อนแรงมันเหรอ
ตามมันคนหนึ่งสเกลตามมันคนหนึ่งสเกลตามมันคนหนึ่ง
หาให้หมดหาให้หมดเลย
ยังไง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 
ที่ไหนที่ไหน
พี่ดิ้งโดนเปิดพี่ดิ้ง
มาไอสัตว์
รอวันนี้มานานแล้ว
<laughs> มันอยู่ไหนก่อน อันนี้เกิดอะไรอ่ะ
มันขับรถอะไรมา
อ๋อไฟ
รถตีสีขาวเหมือนดอสอะเหมือนดอสอะเหมือนดอสตีสีขาว
ไม่รู้
เกลไปแลนด์มันก่อนเกลไปแลนด์มันก่อน
อยู่เบลล่างนะไม่รู้เจอป่ะเดี๋ยวดูก่อน
ติดวะ ชนได้ปะ มีใครมาชนได้ไหม
อยู่ไหน
ที่ไหน
ทางไปเลเวลไอ้นี่จะส่งสีให้
ส่งมา
ชนรถเฉยๆใช่ไหม
ไปดูที่แลนด์มัน
อีเหี้ยมาเปิดทำไมตอน 2:30กูไม่เข้าใจ
เก่ง
ตลกอ่ะอีเหี้ยก็ตลกอ่ะ มันตลกคาเฟ่อะ
เนี่ย10 คนกูให้เลยกูไหวให้มันตามมาทางแก๊งดิ
แหมอีควายทีเนี้ยไม่อยู่แรงสักตัวอีดอก
มันมี10 กว่าคนเลยเมื่อกี้ เหี้ยไม่เห็นมีใครเลย
มันเล่นอะไรขายของป้าเหมือนเด็กอะ
แล้วมันใส่หน้ากากเรียบร้อยนะ
ข้างหน้าไหนข้างหลังแลนใช่ไหมข้างหลังแลน
ข้างหลังแลน
โอเค
สระว่ายน้ำ
โอเค
หลังแลน
ใครเซตรีบมาไวๆนะหลังแลน
มาแล้วไม่ต้องมา
ไม่ตอนนี้หลังแลนใช่ไหม
ตรงสระว่ายน้ำมัน
ไปหลังแลนแล้วสระว่ายน้ำหลังแลนมันนะหลังแลนคอนหลังแลนคอนไปไหนมิเกลหลังแลนคอนสระว่ายน้ำ
หลังแลนเรา
มาหลัง
ไป
แลนมันอะหลังแลน
คอนสระว่ายน้ำ
ไม่มีรถหนูไม่มีรถ พลอยไพลินอยู่ไหนนะ ไหนไม่เห็นรถหรอ
มาหลังแลน
มันเข้าได้ปะ
มีปืนหนูที่แลนหนูอยู่แลนละ
เข้าไงวะ
เนี่ยเพื่อนซ้ำอยู่ตรงนั้นอะเห็นปะ
หลังแลนมันอะ
แล้ว
ลงไงมาเกลไปขับดักข้างหน้า
ขึ้นไม่ได้อะ
ไปขับข้างหน้า เกลไปดับขับข้างหน้า
สปอร์ตขอสปอร์ต
ข้างหน้า
อยู่มาหลังแลนมันแทนแลนคิแทนดีเค
ข้างหลังสระว่ายน้ำสอง
อยู่ข้างหลัง
สองคน เอาปืนให้ ไป
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ยิงเกือบโดนคนชายแต่ไม่โดนนะ
มันชุบอยู่หลังแลนมันชุบอยู่หลังแลน
หมดกระสุนหมดเดี๋ยวกูไปเอากระสุนที่เรเบลก่อน
หน่อยมันเพื่อนมันเอา
พี่ดิ้งหนูมี
ยิงแล้วมันเอาเพื่อนไป
พี่ยินเลย
หลังแลน
อยู่หลังแลนหลังแลน
ที่กำลังไป
ทำที่อะไร
รถมาบังหน่อยดิข้างหลังอ่ะรถมาบังหน่อยข้างหลัง
แก๊งกระจอกไอ้สัตว์ไอ้แก๊งขยะ
ข้างหลังได้รถมาบังหน่อย
ขวาหินเห็นปะ
พี่พยายามเล่นปืนในรถอะถ้ามีปืนอะ
พี่ดิ้งอยู่ไหน
ระวังหลัง
มาหลังแลนแล้ว
เฮ้ยดีไหมล่ะ มันยิงไม่ได้ว่ะยิงหลังไม่ได้อีกคันเนี้ย
ออกแล้วนะ ดูหน่อย บนนะข้างบนมาหน่อยดิมาหน่อยตามมัน เกลตามมา
เล่นอยู่ที่สระด้านหลังนะ
เอาศพมันไปกักเอาศพมันไป
เดี๋ยวหนูชุบให้
อยู่นะกะตรงนั้น
โง่อย่างควายเลยมึงอะเนี่ย
อีเหี้ยโดนแม่กูไปดิเหี้ย โง่กากกากกากเหี้ยแก๊งกากเหี้ย Conslady แก๊งกากชิบ
ไม่เกินฝีมือ
หาย อีเหี้ยมานึกว่าแบบว่าเก่งอีเหี้ยมาเปิดคาแลนนึกว่าจะเก่งอีเหี้ย
เขาเรียกว่าอะไรวะ รถสีขาวรถสีขาวที่มันจอดอยู่ชั้นสองรถสีแดง
ตายห่า เอาไปกัก
อีเหี้ยโง่
ควายไอ้โง่
ควาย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 
Conslady อี
โคตรโง่เลยนะส้นตีน
นิวนะไม่ต้องนะ
อันนี้ให้มันจมน้ำตายอ่ะ
กับ
ที่มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ทำคุยเลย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 มึงทำคุยเลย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 ตายห่าคุยคุย
พูดดิ
หนูอยู่ตรงศพที่กักนะ
อ้าวไม้โดนสวนอีโง่
เอากระสุนมาพี่ดิ
คือแก๊งมึงกากเกินแล้วส่งมันมารวมกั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 น
นะกระสุนมาพี่หน่อยอยู่นะ
ว้าย
กระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
ตายหมดว้าย
เบบี้พี่ตึงจัด
นะขอกระสุนหน่อย
คนเขาเยอะมันก็สู้ไม่ได้อ่ะแพ้วันยังค่ำนั่นแหละ
อีควายอีเหี้ยโง่อีควายเพื่อนรักกูไงอีควายเพื่อนเขารักกูไงอีควายเพื่อนมึงรักมึงไหมอีควายอีโง่ปล่อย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 
เพื่อนกูจัดการ
อีควาย
ขอยืมเช็ดตีน
ควาย ควาย
ยังโง่
ควาย
ครับมีเรื่องอะไรกันครับถึงใส่กันครับ
เก๋ใครอ่ะ
อีขยะ
เก่งกันตอนเพื่อนคุณน้อย
อีรับหลังอีแกงขยะอีแกงรับหลังอีขยะอีแกงรับหลัง
ไอ้ควายไอ้สัตว์ ควายอะไรทำควายอะไรทำควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยไงมึงตีนมีควายอะไรมึงเป็นควายอะไรไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้ควายสัตว์
ไปลูกมัน
ปอเหมาเหมา
ออกจากเวทีด้วยนะครับ
เอาไปเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ เอาพวกขยะไปเลย
เอาไปเลยค่ะเชื้อโรค
ขอบคุณค่ะ
นะ
ออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
สกปรกเกินพวกมึงอ่ะ
ชอบเลยของชอบเลยเนี่ย
อีเหี้ยทำทรงมาเปิด ตายห่าหมด ตลกว่ะ
นะรอพี่ด้วยนะรอพี่
ดูไป
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเลย
ไปด้วยไปด้วยยอมลงว่างปะ
มาว่างว่างสองนะอยู่นะมาหลับพี่หน่อย กูชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกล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 อยู่ไหนเกลมาที่เดิมเกลมาช่องเดิม
พูดอะไรปะ
มาช่องเดิมมาช่องเดิม
ขับมาเช็คแล้วกูมาเจอมันในนี้เว้ยข้างหลัง
ช่องเดิม นะเดี๋ยวกำลังลงไปกำลังลงไปไม่ต้องขึ้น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 
เอ้ยมึงไปรอมันโรงพยาบาลดิ safe zone ประมาณไหนมึงเช็คด้วยเดี๋ยวกูเอามันต่อเลย
เอามันยาวๆเลยมีทั้งคืนอ่ะ แม่งมันนักไอ้เหี้ยมาเป็นมา10 กว่าคนเลยเหี้ยอยู่ๆเก็บรถแล้วก็ควักอาวุธด้วยมีตอนแรกมันจะเอาเดวคนเดียว แต่เดวหนีออกมาได้
เอ๊ะหัวแดงๆชุดแปลกๆก็เลยบอก
ร้านหญิงมีสามคนนะ
ไอ้วะ
ยิงขอร้านยิง
ผมไปร้านหญิงก่อนนะ มากับยูมีนะไม่มากับยูมีนะร้านหญิงอ่ะ
เดี๋ยวเชิญไปร้านไหนได้บ้าง
ร้านบนขาดหนึ่ง
เดี๋ยวเชิญไป
ต้องรอมันลงนะ แต่มันควักวอลละ
คนเกินคนเกินคนเกิน หน่อยจะลงขึ้นรถหน่อยจะลง
ลงตอนไหนเนี่ยมันลอยนานแล้วมันจะลงตอนไหนอ่ะ
ต้องออกเขตโรงพยาบาลก่อนถูกปะ
เห็นไหมเช็คกับหมอนะเช็คเลยหินแล้วถ้าออกมาแล้วก็ยิงซ้ำแล้วก็ด่าแม่ตรงนั้นเลยเฮ้ยด่าแม่ว่าซะด่าแม่ตรงนั้นเลย
ด่าแม่งด่าแม่ง
เนี่ยเราต้องซ่อมรถก่อนอะ
โรงพยาบาลตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลประมาณ10 คน